ไม่แม่หนูว่าไปสระผมมาผิดสี คือตัวสบู่แค่
เอออันนี้ตลกจริง
อันเนี้ยคือที่สระผมอ่ะหนูว่าจะต้องใส่อีกสีหนึ่งแต่หนูว่าไปสระอีกสีหนึ่ง พี่เก่งเห็นยังว่าผมหนูเป็นสีไหน
สีเขียวเลย
ไม่เพราะว่า
ด้านในเป็นสีฟ้า
ทำไมอ่ะ
โทษนะทุกคน
เขาไปใช้แชมพูที่ใช้กับ
นี่ เห็นยัง
เขาต้องใจสีม่วงฉันจะบอกเขาว่าสีเทา
น้องแก้มซ่อนไว้
เออเขาใช้แชมพูผิดสีคือ
ดูดิ
เขาไปใช้แชมพูกับผมทำสีเทามันก็เลยมาฟอก
เป็นไม่เชื่อง่าย
แล้วใครใคร
เขียว
ก็
จุ๋ม
ฉันกับคิวไง
อ้าว
จุ๋มกับคิวเป็นคนบอกให้หนูใช้
คิวอ่ะ
พี่หนูบอกว่าต้องใช้สีม่วงหรือสีเงินพี่จุ๋มกับคิวบอกว่าใช้สีเงิน
เทา
แล้วพอออกมาเป็นสี
ไม่ปกติคุณไม่เชื่อใครง่ายๆนะ
พี่เก่ง
แล้ววิ่งกรี๊ดออกมาเลยพี่จุ๋ม
เออตะโกนเสียงดัง
ผมหนู
แกจะลุกลุกแกเข้าห้อง
แล้วคิวเป็นสีอะไร ที่หลอกเป็นสีฟ้า
สีเขียวไอ้สีฟ้า
ต้องม่วงจ้ะจริงหนูโดนวางยา
เธอไม่เคยอ่าน
ก็
แม่
ไม่มีใครอ่านเลย
หนูอ่านแล้วหนูก็คิดว่าหนูคงต้องใช้สีเทามั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แต่จริงๆมันพูดแค่สีขาวถูกแล้วนะ
โอ้โห
ใช่ไหมเหมือนตอนนั้นเขาบอกว่าสีเทาต้องฟอกสีเทาแต่ผมคุณผมมันเป็นบรอนซ์
เออ เทาใช่มันเทา
มันออกเหลืองไงมันออกทอง
ใช่ ใช้ผิดใช้เป็นขวดสีเทากับผมสีเทา
ทุกคนใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมนี่ที่หนูแอบไว้ที่หนูบอกว่าแอบ
เฮ้ย มาก
ใช่ผมก็บอกอย่างนี้
เป็นไฮไลท์อย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ไฮไลท์มันเป็นสีตรงนี้มัน
พรุ่งนี้
นี่ไหม
ไม่ไรน่ารักอยู่เลย
เฮ้ยเป็นเยอะอ่ะสีสวย
ไฮไลท์สีฟ้าเขาบอก
ต้องม่วง
มันไม่ออกทางออกทองมน
เธอดูนะ ข้างบนทอง ข้างหน้าฟ้า ด้านในฟ้า
มีเขียวด้วย
ปลายผมเขียว โอ้ my god
เดี๋ยวนะทุกคนเห็นหรือยังครับว่าการเลือกแชมพู
ดู
ที่ใช้สระกับผมทำสีต้องเลือกให้ถูกนะไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ดู ดู คือโพนี่
เออใช่ใช่เหมือนม้าปูนี่ใช่
คือเลยคิดว่าทำเป็นสีสายไหมไปเลยไปที่เดียวให้มันจบ
สวยนะหน้าขาวเลยนะคุณนี่ก็
จุ๋ม
เพิ่มแสง แต่เพิ่มแสงให้หน่อย
จุ๋ม แล้วหนูต้องแก้เป็นสีอะไรใครรู้บ้างคะ
ล้างสีเลยเขาบอกสีเดิมก็ล้างสีเดิม
ฮะ เขาต้องแก้เป็นสีอะไรอ่ะ
ช่างเขาเก่งแล้ว
คุยกับช่างดีกว่า
เยเฮโอเจ
โคตรสงสารช่างเลยตอนเนี้ยช่างต้องเอามือทาบอกแล้วบอกว่าแบบ
คุยไปเรื่อยๆนะยอดจะขึ้นแล้ว
ไม่เราปิดตะกร้าไหมครับจะได้คุยอะไรก็ได้ ผมพร้อมปิดตะกร้าหรือว่าผมจะขาย
ไม่เป็น
อ๋อผมจะคาตะกร้าไว้เนาะ แป๊บนึง
ทุกคนว่าไง
แต่ไม่แต่ตะกร้าตัวที่เป็น flash sale เอาออกหมดแล้ว
ถ้าบอกว่าตัว
เดี๋ยวตะกร้าคือ990
ก็ยังไม่ได้มา
มีคน
ฟ้าต้องล้างฟ้าต้องล้างด้วยอะไรนะแม่ หา
แล้ว
แล้วทำไมไม่ออกให้หนูทำสีอะไรอ่ะ
ร้านเขามีวิธี
หนูไม่เอาผมสีม่วงแน่นอนไม่งั้นลงแดงเลยแล้วแดงแก้ยากก็คือไปต่อไม่ได้แล้ว
ถ้าถามมาก่อนถ้าหกเป็นแดงก็เอาสีเดิมเนี่ย
ลงสีน้ำตาลค่ะแล้วตรงนี้สีฟ้ามันจะหายไหมแม่ คือตรงนี้มันฟ้าแบบ
รู้แล้วถ้าเขาแก้ไม่ได้เขาจะทำอะไรให้หนูเขาจะทำไฮไลท์ให้หนู โอ้ไปทำไฮไลท์เขาทำไฮไลท์สวย
หยุดฉันไม่เชื่อคุณแล้วคุณเงียบไปเลย จุ๋มกับคิวจะเป็นคนที่บุ๋มไม่เชื่อแล้วตอนนี้หยุด
ไม่จริง
เนี่ยแล้วบุ๋มต้องซ่อนมันไว้เนี่ย
ล้างสีหยอดน้ำตาลขาว
ซ่อนกลิ่นไว้อย่างเงี้ยคือถ้าสีมันเท่ากันมันโอเคดูดิถ้ามันเท่ากันโอเคแต่เนี้ยพี่เก่ง โหนี่สุดๆ แค่ใช่หนูว่าไฮไลท์ไม่ได้ผมน่าจะขาดจริง เพราะว่ามันอ่อนแอแล้ว หนูก็เลยบอกว่าตัวทำผมอะไรก็ได้ให้มันซ่อนไว้ ปิดบังทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เอาไว้ ตัวก็เลยบอกว่าได้แม่
เราว่าสวย
ให้ช่างดีกว่าเขามีตัวล้างสีใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวแต่มันจะล้างออกใช่ไหม แต่หนูก็แค่สระเองนะ
สินค้า
วันนี้หนูอยู่ในห้องน้ำหนูคิดว่าหนูจะเป็นลมหรือเปล่า
คนจ่ายตังค์ด้วยนะก่อนที่ flash sale จะหมดแล้วก็ โปรจะหมดนะคะทุกคนค่ะ ฝากด้วยนะคะ วี
ทำไมโบข้างนี้ของตัวมันยาววะพี่จุ๋ม
เมื่อกี้ตัวถักให้นี่วะดึงแน่เลยพ่อดึงไปทางนู้น
ใช้ยาสีผมสีม่วงล้างสีนี่แหละไม่ได้หนูลองแล้วเมื่อเช้าไม่ออก หนูก็เลยเอาสีเทาลงให้มันเขียวทั้งหัวไม่งั้นนะมันแหว่งกว่านี้อีกนี่มันดีขึ้นแล้วนะพี่เก่งพี่จุ๋ม ตอนแรกอะเป็นปลายเขียวอย่างเดียวตรงเนี้ย ทองแล้วตรงนี้ฟ้าอันนี้คือดีขึ้นแล้ว คือตอนแรกเมื่อคืนแย่กว่านี้เยอะเลย เดี๋ยววันนี้จะสระแบบสระแชมพูสระผมธรรมดา
วีสอง
หรือนี้ต้องตัดปลายมันเหรอพี่จุ๋ม
มันดึงทางนู้นได้ไหมมันดึงทางนู้นได้ปะ
ตัดไปเลยครับ
ปลายโบค่ะ
ไหนมันดึงให้
นี่แหละที่หนูซ่อนกลิ่นไว้วันเนี้ย
อ๋อ ตัวเขามัดไว้นี่ไง ไม่ใช่ตัวช่างเขา
สระไป2 สัปดาห์แล้ววันที่6มันสระ2 สัปดาห์ไม่ได้เพราะว่าวันที่6อ่ะหนูไปรายการไง
ทำงาน
เศร้าปะคุณปิดตะกร้า999น้องแก้มยัง คืนนี้ไม่ต้องสระเออใช่หนูจะป่วยแล้วหนูไปสระพรุ่งนี้ที่เดียวดีกว่า
ค่ะ อะไรนะครับ อะไรนะครับ
พรุ่งนี้ผมจะเข้าบ้านก่อนหรือว่าอะไรนะ
ไม่เดี๋ยวให้ไปส่งหนูแล้วก็ค่อยไปส่งพี่จุ๋มหนูต้องไปธนาคารเพราะว่ามันมีเป็ดเข้าร้านไม่ได้อยู่ละ
แวะไปร้านเลยใช่ไหม อ๋อวะ วิผงแค่ของคุณผมพังแล้ว
พรุ่งนี้หนูขึ้นกี่โมง
ตุ๊กตาถ้าขึ้นทัน สระผมเสร็จแล้วรีบกลับมาแต่งหน้าเราขึ้นเลย
งั้นเดี๋ยวพี่ให้ฟัง standby เนาะเอาพี่เคลียร์ไง
ยาสระผมผิดแบบนี้ย้อมกลับมันจะเป็นหม่น หักล้างได้ยา สระม่วงทับหนูอ่ะใช้ยาสระม่วงทับแล้วค่ะมันไม่หายตรงเนี้ยหนูขยี้แล้วหนูก็ทิ้งด้วยไม่หาย ช่างมันเถอะ แล้วหนูสาเตรียมชุดที่จะไปฮอลลีวูด เกมในไว้อย่างดีเตรียมเลย พรุ่งนี้ไลน์อาร์ทอนถ้าสมมติว่าทำผมเสร็จเร็วนะเพราะว่าหนูต้องไปทำผมไงตอนแรกหนูกะว่าจะไปไลน์อาร์ทอยขยันไหมหนูก็ขยันนะพี่ภูมิใจ
เซตรวม2 นาทีสุดท้ายนะคะพี่จุ๋ม
ใช่ขยันมากเลยค่ะ ภูมิใจในตัวบุ๋มมากเลย
เซตรวม 2 นาทีสุดท้าย
พี่ผม ใหม่
เซตรวม2 นาทีสุดท้ายนะคะทุกคนจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
กำลังจะปิดแล้วจ้า
เพราะว่าเราจะปิดแล้วนะคะใครที่จิ้มไว้รีบจ่ายตังค์เลย
ผมไม่ตัดผมได้ไหม
ได้
โปรมีแค่วันนี้วันเดียวนะคะ
ถ้าสาแล้วสีเปลี่ยนอีกนะ ถ้าสาแล้วสี
ไม่ซื้อ
เมื่อเช้าหนูสระแล้วหนูสระจนจะเป็นลมอยู่ในห้องน้ำมือเหี่ยวเลย
ถือว่าพลาดนะคะทุกคนคุมพี่มัดไม่ได้
จริง
พลาดเหมือนที่จุ๋มบอกหนูมา
จริง
ว่าให้หนูใส่สีเงินอ่ะ
ไม่
ไม่ซื้อถือว่าพลาดนะคะทุกคน
แล้วเมื่อเช้าพลอยใช้สีม่วงแล้วมันเป็นไง
มันก็ดูดิมันก็เนียนขึ้นแล้วพอมันไม่ไปตรงนี้ไม่หายหนูก็ไปสระสีเงินอีกรอบนึง
ใครมีแฟนนะทุกคนซื้อเอาตะกร้า 5
แล้วพอมันไม่หายหนูก็ไปสระสีม่วงอีกรอบนึงคราวนี้สีกูติดเต็มหัวแล้วเนี่ย
เซรั่ม 100 ml ขนาด100 ml ใหญ่มาก จุ๋มคิววางยา
หรือว่าอันนี้จะเป็นสีเข็ด
จุ๋มอย่าวาง
มีความอะไรไม่ได้ไหม
ทุกคนไม่ยอมจ่ายเงิน
ตอนนี้โปรมันหมดแล้วครับ ไม่มีโปรแล้ว ตอนนี้มันเป็นราคาปกติแล้ว
ต้องซื้อเดี๋ยว
แล้วก็ยังมีเหลือโปรที่เป็น
อ่านคอย
โปร 990 ที่ มี art toy เนาะ
เมื่อเช้าพี่จุ๋มก็หัวเราะฉ่ำนะจุ๋ม
อะไรนะ
เจอ
ไม่ขำตอนผมวิ่งมาพี่จ้อมอย่างเงี้ยตกใจ
ตะโกนแหกปากใส่ในห้องเลยตะโกนลั่นเลย
แล้วพี่สะดุ้งพี่ว่าจะฟังไอ้อะไรนะเพลงกล่อมนอนน่ะแล้วก็สะดุ้งขึ้นมา
พี่จุ๋ ม
กำลังจะแบบเพราะนอนไม่หลับไง
แล้วพี่พีทำอะไรวิ่งถ่ายคลิปตามจะบ้า
คุณวิ่งก็วิ่งก็วิ่งนะ
ใช่ใช่แล้วแบบ <laughs> ตลกมาก
ชีวิตติดคอนเทนต์สุดๆ
ไม่มันตลกกินคุณวิ่งมา แล้วผมว่าพี่โจมผมหนูเปลี่ยนสี
นี่คิวจำได้ยัง เนี่ย ผลงานคิวเห็นไหม
คิวผมคุณหนุ่มเปลี่ยนสี
เนี่ยผลงานคิวเห็นยังอะคิวดูนะ
ก็ว่าอยู่คิวไม่มาวันนี้
เนี่ย ผลงานคิวเห็นยัง